สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมินตา บุญนำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่สิบเอ็ดค่ะ วันนี้จะมาพูดการโน้มน้าวเรื่องการปลูกผักกินเอง เรากินผักเพื่ออะไร ผักผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่ง มีเส้นใยอาหารที่ช่วยในระบบทางเดินอาหารและขับถ่าย เป็นแหล่งวิตามินและเกลือแร่ ช่วยป้องกันและบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ การปลูกผักกินเอง ประโยชน์ในการปลูกผักกินเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ผักที่ปลอดสารพิษ สดสะอาด และคุณภาพดี ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สามารถขยายต่อและทำเป็นอาชีพเสริมได้ แก้ไขปัญหาของสังคมได้ เช่นปัญหายาเสพติด สานสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว การปลูกผักกินเอง ทำได้ไม่ยากและทำได้ทุกเพศทุกวัย ถือเป็นการตกแต่งสวนที่บ้านให้สวยงามและยังสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ ในปัจจุบัน ผักที่รับประทานทุกวันปลอดภัยและปลอดสารพิษ เกษตรกรยุคใหม่นิยมใช้สารเคมีต่างๆในการปลูกพืช เช่น ยาฆ่าแมลง และปุ๋ยเคมีเป็นต้น เพราะการได้ผลผลิตที่รวดเร็วและเจริญงอกงาม และการรับประทานผักที่มีสารพิษต่างๆ ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ